เราบอกกับท่านว่าจงขอแล้วจะได้จงหาแล้วจะพบจงเคาะแล้วจะเปิดให้กับท่าน ไม่ใช่เคาะทีเดียว ลาซาด้ามากดออดทีเดียวไม่ได้ยิน บางทีต้องกดหลายที เพราะไม่ได้ยิน นะคะบางทีได้ยินกำลังทำอะไรอยู่เดี๋ยวก่อน มันก็กดคลิป ตีบดีนะคะ นะคะเพราะงั้นเคาะก็คือเคาะก็เคาะหาก็คือหา เพราะทุกคนที่ขอก็ได้ทุกคนที่แสวงหาก็พบทุกคนที่เคาะก็จะเปิดให้มีผู้ใดในพวกท่านที่เป็นบิดาเมื่อบุตรขอปลาจะให้งูแทนเหรอ ถ้าขอไข่จะให้แมงป่องให้กับเขาไง เพราะฉะนั้นถ้าท่านทั้งหลายยังรู้เป็นคนบาปยังรู้จักให้ของดีกับบุตรของตนยิ่งกว่านั้นสักเท่าใดที่พระบิดาผู้สถิตในสวรรค์จะประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้แก่ผู้ที่ขอต่อพระองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์มีค่าไหมคะ มีค่ามาก มากที่สุดถ้าคุณมีพระวิญญาณบริสุทธิ์คุณก็จะมีทุกสิ่ง แม้แต่อธิษฐานก็ยังต้องขอให้พระวิญญาณอธิษฐานแทนเลย เป็นคนขี้เกียจจริงๆนะคะไม่ทำอะไรเองเลยขอพระวิญญาณและพระเจ้าก็พอใจนะคะเพราะงั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยที่เกิดขึ้นเราถึงต้องอธิษฐานเผื่อเราถึงต้องอธิษฐานเผื่อญาติพี่น้องของเราที่ยังไม่เชื่อไม่ใช่อธิษฐานแล้วไงเมื่อวาน วันนี้ก็ต้องอธิษฐานอีกเพราะเป็นการอธิษฐานแบบเคาะเคาะเคาะหา เมื่อวานนี้ ดิฉันใช้เวลา เออวันก่อน ดิฉันซื้อไอ้เคสโทรศัพท์แบบนี้ค่ะนะคะ จากอินเทอร์เน็ตมา และพอใส่เข้าไปเนี่ยมันโชว์ว่า ปากกามันใช้ไม่ได้เนื่องจากมันมีแม่เหล็กแรงเกินไป คราวที่แล้วก็ซื้อมาแล้วให้อาจารย์สุประสิทธิ์แงะแม่เหล็กออกคราวนี้ เกรงว่าเดี๋ยวมันจะไม่มีขายอีกก็เลยไปซื้ออีกอันหนึ่งนะคะอีกแบบหนึ่ง ปรากฏว่ามันเป็นเหมือนเดิมดิฉันก็เลยจะคืน มันแค่ทั้งหมดแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาท แต่มันทนไม่ได้มันต้องคืน ดิฉัน วางเอาไว้ตรงไหนดิฉันหาไม่เจอ แล้วดิฉันต้องทำเรื่องคืนแล้วก็ทำไปแล้วแต่หาไม่เจอ ดิฉันก็หาหาไปสามชั่วโมง แล้วพระเจ้าก็พูดกับดิฉันว่า ของเจ้าแค่เนี้ยคุณค่าแค่เนี้ยเจ้าใช้เวลาตั้งสามชั่วโมง และคนที่หลงหายมีค่ามากกว่าสมบัติในโลก เจ้าไม่ได้ช่วยเราหา โหรู้สึกโดนว่าแล้วก็ได้เห็นเลยว่าพระเจ้ารักคน รักวิญญาณของมนุษย์ เพราะว่าถ้าเราไม่ประกาศเขาคือตกนรกนิรันดร์กาลใช่ไม่ใช่ นิรันดร์กาลนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นคนนั้นที่ใส่ใจเราต้องสัตย์ซื่อกับพระองค์เพราะเวลาที่พระเจ้าทำพันธสัญญากับเราพระองค์นั้นสัตย์ซื่อกับเรามากเลยนะคะพระองค์ดูแลพอเรากลับใจใหม่ขอปั๊บก็ได้นะคะพระองค์ก็จะช่วยเหลือเราและเราดูนะคะว่าอิสราเอลกี่ครั้งที่เขาละเมิดที่เขาทำผิดที่เขาไปมีชู้กราบไหว้พระอื่นแต่เมื่อเขากลับใจพระองค์ก็อวยพร เพราะพระองค์เป็นพระเจ้าผู้สัตย์ซื่อ นะคะเป็นพระเจ้าผู้สัตย์ซื่อ และพระองค์ก็คาดหวังที่จะให้เราสัตย์ซื่อกับพระองค์ นะคะเหมือนสามีภรรยาเราต้องสัตย์ซื่อต่อกันและกันนะคะไม่มีการแวะไปข้างนอกหรือไปมองหรือมีความคิดอื่นกับผู้หญิงอื่น และนี่คือความสัตย์ซื่อที่พระเจ้าบอกนี่คือพันธสัญญาเลือด นะคะเมื่อเป็นพันธสัญญาเลือดพระองค์นั้นจะเป็นคนที่ยึดในเรื่องนี้และพระองค์ก็อยากให้เราเนี่ยสามารถที่จะยึดกลับคืนไปให้ในในเรื่องที่เราต้องสัตย์ซื่อกับพระองค์ เราสัตย์ซื่อกับพระองค์ยังไงเราอ่านพระคัมภีร์เมื่อเราได้เห็นว่าอะไรที่พระองค์เตือนเราเรากลับใจใหม่ พระองค์ก็เห็นใจเราเพราะเราแบบเป็นเนื้อหนังเราอ่อนแอแต่ว่าพระองค์นั้นจะช่วยเราให้เรากลับใจ นะคะและพอเรากลับใจพระพรก็จะมา